สิ้นสุดการรอคอยสำหรับ Toyota Yaris Cross ครับ เปิดตัวในประเทศไทยอย่างเป็นทางการ และณเวลาที่เราออนแอร์นั้นได้ประกาศราคาอย่างเป็นทางการเรียบร้อยแล้ว คลิปนี้เราพาไปดูทั้งภายนอกและภายในจะมีความน่าสนใจอย่างไร ได้เวลาปลดล็อกรถ ไปดูคันจริงกันครับ มาดูขุมพลังกันก่อนนะครับสำหรับขุมพลังของ Toyota Yaris Cross ในเวอร์ชันประเทศไทยนั้นจะได้เบนซินขนาด 1.5 ลิตร พร้อมมอเตอร์ไฟฟ้าครับ ในแง่ของเครื่องยนต์เบนซินนั้นจะมาพร้อมกับขนาด 1.5 ลิตร บล็อก 2 NR VEX พละกำลังจะอยู่ที่ 91 แรงม้า ส่วนมอเตอร์ไฟฟ้านั้นจะอยู่ที่ 80 แรงม้า เมื่อฟิวชั่นกันแล้วจะอยู่ที่ 111 แรงม้าครับ แรงบิด 141 นิวตันเมตร ส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติ eCVT และแบตเตอรี่แบบลิเธียมไอออนขนาด 0.7 กิโลวัตต์อาวในแง่ของการใช้งานวิ่ง EV Mode นั้นต้องบอกแบบนี้ว่าทาง Toyota ไม่ได้ระบุชัดเจนนะครับ จะขึ้นอยู่กับการใช้งานของแต่ละคน แต่ Toyota บอกแบบนี้ครับว่าถ้าเกิดคุณใช้คันเร่งอย่างสม่ำเสมอ อยู่ในโทนที่ไม่ได้พุ่งมาก ก็จะสามารถวิ่งโหมดไฟฟ้าได้เยอะขึ้นนั่นเอง แน่นอนว่าระบบการทำงานของไฮบริดคันนี้จะเป็น Toyota Hybrid System หรือ THS เวอร์ชันที่ 4 แล้วนะครับ ซึ่งคันนี้รูปแบบการทำงานจะเหมือนกับ Corolla Cross Toyota Camry Toyota Corolla Altis แต่จะต่างกันในแง่ของขนาดเครื่องยนต์ ขนาดมอเตอร์ และขนาดแบตเตอรี่ที่เล็กกว่านั่นเองครับ ถ้าจะดูในเรื่องของตัวถังรถนั้นต้องบอกว่า Toyota Yaris Cross คันนี้จะมีความแตกต่างจาก Corolla Cross และ Yaris Cross ในเวอร์ชันญี่ปุ่นนะครับ ถ้าเราเอาขนาดตัวรถของ Yaris Cross เนี่ยก็จะพบว่าคันนี้เนี่ยมีความกว้างอยู่ที่ 1 เมตรกับอีก 77 เซนติเมตร ยาว 4 เมตร 31 เซนติเมตร สูง 1 เมตร 61 เซนติเมตร และระยะฐานล้อยาว 2 เมตร 62 เซนติเมตรครับ และถ้าเราเทียบกับ Corolla Cross ซึ่งเป็นรุ่นพี่นั้นจะพบว่าตัวรถนั้นสั้นกว่าทุกมิติครับ เพราะ Corolla Cross นั้นใหญ่กว่าชัดเจน ทั้งความยาวนั้นจะสั้นกว่า 15 เซนติเมตร ตัวความกว้างนั้นแคบกว่า 5.5 เซนติเมตร ฐานล้อในความยาวนั้นสั้นกว่า 2 เซนติเมตร และความสูงนั้นเตี้ยกว่า 0.5 เซนติเมตรนั่นเอง ถ้าดูในเรื่องของอุปกรณ์ที่ให้นะครับ ต้องบอกแบบนี้ว่า Toyota Yaris Cross นั้น คันที่เรารีวิวนี้เป็นตัวท็อปสุดนะครับ สิ่งแรกที่จะเห็นเลยก็คือทุกรุ่นย่อยได้อะไรบ้าง แน่นอนไฟหน้าเป็นแบบ Full LED ครับ ซึ่งแน่นอนไฟเลี้ยวก็เป็น LED มาให้นะครับ ไฟต่ำไฟสูงก็เป็น LED และไฟตัดหมอกก็เป็น LED ด้วย ในตัว Premium Luxury ที่เรารีวิวคันนี้จะมีเซ็นเซอร์ด้านหน้า 2 จุด และด้านหลัง 2 จุด รวมกันเป็น 4 จุดนั่นเอง และอีกอย่างหนึ่งที่เพิ่มขึ้นมาครับนี่ กล้องรอบคัน ซึ่งจะติดใต้โลโก้โตโยต้านั่นเอง ถ้าเรามาดูด้านข้างนะครับนี่ให้ดูเลยด้านข้างของ Yaris Cross นะครับลายล้อเนี่ยไม่ว่าจะรุ่นไหนก็ตามก็จะลักษณะเหมือนกันแต่ตัว Premium Luxury นั้นจะได้ขนาด 18 นิ้วครับซึ่งก็เป็นแบบปัดเงาด้วยส่วนถ้าเป็นตัว Premium ลายเดียวกันแต่ขนาดเล็กกว่าเป็น 17 นิ้วส่วนตัว Smart ตัวนั้น 17 นิ้วแต่ว่าจะไม่ได้เป็นปัดเงานะครับไม่ได้เป็น two-tone ด้วยจะเป็นสีเงินปกติครับและเมื่อมาดูด้านข้างนี่คือสิ่งที่เปลี่ยนใหม่นะครับยุคใหม่ของ Toyota นั้นจะมาพร้อมกับโลโก้ที่เป็นลักษณะ Beyond Zero และขึ้นว่า HEV ซึ่งพูดถึงชนิดของพลังงานที่ใช้ อย่างคันนี้เป็น Hybrid ก็จะเป็น HEV นั่นเอง และถ้าเราขยับขึ้นมากระจกมองข้างมาพร้อมไฟเลี้ยวด้วย และถ้าเราวกกลับมาดูด้านในนี่ Blind Spot ฮะ Blind Spot มีมาให้ แล้วก็กล้องรอบคันที่จะติดตั้งอยู่ด้านใต้นั่นเองจะเป็นติ่งย้อยลงมาเล็กน้อย ในส่วนคันนี้มี Smart Entry ครับที่คุณสามารถปลดล็อกรถได้เพียงแค่ใช้มือแตะนะครับตรงที่มือจับประตู ตัวรถก็จะปลดล็อกให้นั่นเอง ในรุ่น Premium Luxury ก็จะมีหลังคาสีดำพร้อมราวหลังคาสีเงินมาให้ และมีเสาอากาศครีบฉลามด้วยครับ ส่วนไฟท้ายคันนี้เป็นแบบ LED นะครับแต่ว่าไฟเลี้ยวจะไม่ได้เป็น Sequential แบบที่ ATIV มีให้คันนี้ก็จะเป็นลักษณะ ปกติแบบนี้ครับ และในรุ่นนี้จะมีเซ็นเซอร์สำหรับการเปิดฝากระโปรงท้ายหลังนะครับ วิธีการก็เตะปุ๊บ ฝาท้ายก็จะเปิดให้โดยอัตโนมัตินะครับแต่ยอมรับเลยว่าเซ็นเซอร์ของคันนี้เร็วกว่า Corolla Cross ชัดเจน และถ้าดูพื้นที่ด้านหลังก็ถือว่ากว้างมากๆนะครับถ้าสังเกตนะครับนี่ กว้างมากแล้วก็มีม่านปิดของให้อยู่ เรียกว่าเป็นม่านปิดของนะครับ ส่วนตรงนี้นี่ ก็จะมีที่เก็บของสำหรับด้านท้ายนะครับ ก็คือสามารถใส่ของชิ้นใหญ่ก็ได้หรือแม้กระทั่งการซ่อนเงินเมียซึ่งก็สามารถทำได้นั่นเอง เอาละ นี่คือในส่วนของด้านท้ายรถนะครับเซ็นเซอร์ท้ายรถนี่ ปิดให้ด้วยนะ มันจะมีเตือนนิดนึง ก็จะปิดให้ แล้วก็มีกล้องบันทึกขณะขับขี่ด้านหลังซึ่งอันนี้สงวนไว้ในตัว Premium Luxury นะครับ เอาล่ะ เมื่อดูภายนอกเรียบร้อยแล้วสำหรับตัว Yaris Cross เดี๋ยวเราไปดูภายในห้องโดยสารกัน แน่นอนครับว่าเราเปิดไฟไว้มันก็จะมีเสียงเตือนแบบนี้นะครับแต่อ่ะเดี๋ยวเรามาลองดูกันในส่วนภายใน โอ้โห หน้าตาจอมาตรวัดเนี่ยจะมีความเหมือนกับตัว Yaris ATIV นะครับแต่เสียงเตือนที่ดังนี้คือตัวกล้องบันทึกหน้ารถนะครับไว้สำหรับการขับขี่เพื่อที่จะบันทึกภาพเหตุการณ์ต่างๆนั่นเองภายในต้องบอกว่ามีความคล้ายคลึงกับ Yaris ATIV นะครับแต่ในแง่ของวัสดุนั้นคันนี้จะพรีเมียมขึ้นนะครับสิ่งที่หายไปก็คือตัว Ambient Light คันนี้ไม่มีนะครับที่เป็นขีดๆนี่คือการตกแต่งภายในที่เป็นลักษณะคล้ายๆเชือกนะครับแล้วก็เดินด้วยด้ายสีเงินนะครับ อันนี้จากสายตาของผมนะและภายในในบางสีก็จะมีสีเทาสลับกับดำกับสีดำซึ่งอันนี้ขึ้นอยู่กับสีภายนอกที่เราเลือกด้วยนะครับในแง่ของ ภายในนะครับผู้ขับขี่เนี่ยพวงมาลัยเป็นแบบ 3 ก้านนะครับมี Cruise Control ซึ่งเป็น Adaptive Cruise Control All Speed นะครับทำงานจนถึงชะลอและหยุดนิ่งและยังมีแจ้งเตือนขณะรถคันข้างหน้าเคลื่อนที่อันนี้ใน Toyota Safety Sense คันนี้ก็มีมาให้นะครับแต่ว่าก็จะมีสงวนไว้แค่ตัว Premium และ Premium Luxury แล้วก็จะมีบางฟังก์ชันที่ตัว Premium Luxury มีให้ครบหมดนะครับ ทีนี้ในด้านของการปรับแต่งล่ะ ยืดเข้ายืดออกได้ครับแล้วก็ปรับสูงต่ำได้นะครับ นี่ ในส่วนของเบาะเนี่ยคันนี้เนี่ยถ้าเป็นผู้ขับขี่นะครับปรับไฟฟ้าได้8ทิศทางนะครับแต่ถ้าเป็นผู้โดยสารเนี่ยจะปรับมืออย่างเดียวแล้วก็ไม่สามารถปรับสูงต่ำได้อันนี้น่าเสียดายมากๆจริงๆแล้วมันก็เป็นของที่จำเป็นมากๆนะครับ แต่สิ่งที่น่าชื่นชมอย่างหนึ่งก็คือวัสดุที่ใช้สำหรับผู้โดยสารแถวหน้าเนี่ยจะเป็น Cuore Modulé อันนี้จะไม่อมความร้อนนะครับจะช่วยให้ในเรื่องของการเข้ามานั่งในรถเนี่ยไม่แสบผิวนั่นเองนะครับส่วนตำแหน่งเบาะนั่งก็ต้องบอกว่าถ้านั่งกันโดยลักษณะคือผมยืดตัวตรงเนี่ยนี่คือสูง 172 เซนติเมตรนะครับ ในแง่พื้นที่เนี่ยใช้คำว่าถ้าผมปิดม่านหลังคาเนี่ยใช้คำว่าเกือบชนแล้วด้วยซ้ำนะเอาจริงและนี่คือตำแหน่งที่ผมกดเตี้ยลงที่สุดแล้ว มันก็ได้เท่านี้จริงๆนะครับ ในแง่ของเครื่องเสียงคันนี้จอกลางจะมาพร้อมขนาด 10.1 นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายเสียบสายก็ได้ด้วยนะครับแล้วก็ยังมีกล้องรอบคันให้ด้วยนี่ ซึ่งอันนี้ก็จะแสดงผลแบบว่ารอบทิศทางเลยนอกจากนี้ตัวลำโพงนะครับในตัว Premium Luxury จะมาพร้อมกับลำโพงของ Pioneer Premium Sound นะครับตัวนี้ติดตั้งมาให้รอบคันนะครับ ในส่วนเครื่องปรับอากาศนะครับตัวนี้ จะมาพร้อมกับการปรับทั้งในแง่ของอุณหภูมิความเร็วพัดลมนะครับ เป่าเท้าได้ด้วยแล้วก็มีตัวกรองฝุ่น PM 2.5 ให้ด้วยนะครับ ซึ่งอันนี้มีมาให้นะครับ นี่อันนี้คือเราเปิดปุ๊บมันก็จะเร่งในเรื่องของแอร์มากขึ้นนะครับ พอมาดูตรงกลางนะครับใต้แอร์ก็จะมีปุ่ม Start ซึ่งจะอยู่ตรงกลางนะครับมี Wireless Charge นะครับสอดมาให้เลย หัวเกียร์ก็จะเป็นทรงที่คุ้นเคยเหมือนกับตัว Yaris ATIV นะครับแต่ว่าคันนี้จะไม่มีโหมดบวกลบให้เบรกมือไฟฟ้ามีมาให้นะครับพร้อม Auto Brake Hold นะครับ ส่วนที่พักแขนตรงกลาง นี่ตรงนี้ก็มีพอที่จะสามารถวางเครื่องดื่มได้2อย่างนะครับ2ตำแหน่งแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นของ ที่สามารถใส่ได้แบบกระจุกกระจิกนะครับ กระจกมองหลังเนี่ยคันนี้ยังเป็นปรับแสงด้วยอัตโนมือนะครับยังไม่ได้เป็นอัตโนมัติแต่อย่างใดนะครับ แล้วก็ม่านบังแดดคันนี้โอ้ยมีไฟด้วยแล้วก็เป็นไฟ LED ซึ่งไม่ใช่แค่ไฟแต่งหน้านะครับไฟภายในรถเป็น LED ด้วยนะครับนี่ตรงส่วนนี้ก็เป็น LED เหมือนกันนะเอาละ ถ้าว่ากันในแง่ของ ออปชันที่ให้เนี่ยก็ถือว่าเก๋อยู่นะอาจจะติดในเรื่องของความสูงของตัวรถซึ่งอันเนี้ยผมเองอาจจะสูงนะครับและตัวรถอาจจะเหมาะสำหรับคุณผู้หญิงหรือคนตัวเล็กนั่นเอง เดี๋ยวเราไปดู แถวหลังกันว่าเป็นอย่างไรสำหรับ Yaris Cross นะครับแต่จำไว้ว่าตำแหน่งที่เราจะไปดูนั้นนี่คือตำแหน่งที่ผมขับนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกัน บอกกับคุณผู้ชมแบบนี้นะครับว่าณวันที่เราถ่ายทำคลิปเนี่ยผมยืม Honda WR-V พอดีนะครับ ต้องบอกแบบนี้พื้นที่เนี่ย โอ้โหกว้างกว่านะ กว้างกว่าชัดเจนเบาะรองนั่งนี่คือ support จนถึงแบบ จะถึงตรงส่วนข้อพับแล้วอะ่ะ เฮ้ย support ดีมากแล้วก็มีที่พักแขนให้นะครับ รถอเนกประสงค์บางค่ายนะครับก็ยังไม่มีอะไรแบบนี้ให้ เซ็งมาก นะฮะ แต่พอมาดูในส่วนที่เป็นรับแผ่นหลังเนี่ยก็ต้องบอกว่าคือมันเอนแล้วรู้สึกว่าสบายนะถ้าเป็นนั่งแบบนี้แต่ถ้าในแง่ของการนั่งทางไกลอันนี้เดี๋ยวเราต้องดูกันอีกทีหนึ่งว่าเป็นอย่างไรนะ ในแง่ด้านหลังเนี่ยคันนี้มันจะไม่มี ambient light เหมือนกับ Yaris ATIV อันนี้ก็เสียดายนะครับแต่ว่าโอเคหลายคนอาจจะไม่ได้จำเป็นสำหรับออปชันนี้นะถือว่าใช้ได้เลยแต่ว่าคันนี้จะไม่มีการปรับเบาะ2ตำแหน่งนะครับก็คือสามารถเอนได้มากกว่านี้อันนี้คือเอนสุดละนะครับแต่ว่าฟังก์ชันการพับเบาะ 60-40 มีให้อยู่นี่เป็นอย่างนี้ นี่ก็เรียบอยู่นะพอที่จะทำให้คุณนวพัฒน์อัมไพวันแห่งไทยไดรเวอร์เนี่ยสามารถพับเบาะและนอนสันเขื่อนได้นะครับก็พอได้อยู่นะ เอ้ยใช้ได้เลยส่วนอุปกรณ์ที่ให้สำหรับผู้โดยสารแถวหลังเนี่ยมีอะไรบ้างอ่ะช่องแอร์นะครับ2ตำแหน่ง ก็จะเป็นปรับทิศทางลมได้นะครับใต้ช่องแอร์ก็จะมี USB Type C 2ตำแหน่งนะครับ ก็มีมาให้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดทั้งคันเนี่ยต้องบอกว่ามีอยู่ทั้งหมด4ตำแหน่ง USB Type C 3ตำแหน่งแล้วก็ Type A 1ตำแหน่งนะครับส่วนไฟภายในอย่างที่เราบอกไปเป็น LED ซึ่งก็จะมีอยู่ตรงนี้ นะครับแล้วก็ในรุ่น Premium Luxury ก็จะเป็นหลังคาแก้ว Panoramic Sunroof นะครับแต่ว่าจะมีแค่ม่านตัวกระจกไม่สามารถเปิดได้นะครับ ที่น่าเสียดายคือ เข็มขัดปรับสูงต่ำไม่ได้ครับ อันนี้เป็นอะไรที่น่าเสียดายมากๆ ราคาเราก็ทราบกันแล้วว่าโอ้โห ราคาขนาดนี้แต่ทำไมสิ่งนี้มันปรับไม่ได้ อันนี้น่าเสียดายมากๆนะครับ แต่ก็โดยรวมนะ ถ้าในแง่ของการใช้งานโดยทั่วๆไปถือว่า เหลือเฟือเลยนะครับ นี่คือการพามาดูรอบคันแบบเบื้องต้นสำหรับ Yaris Cross ในรุ่น Premium Luxury ครับ สำหรับ Toyota Yaris Cross นะครับ มีให้เลือก 3 รุ่นย่อยนั่นก็คือ Hybrid Smart Hybrid Premium และ Hybrid Premium Luxury นะครับ ตอนนี้รถเริ่มลงโชว์รูมเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ใครสนใจสามารถไปชมคันจริง และลองขับกันได้นะครับ ในส่วนของ Carsideteam นั้น ถ้าได้มีโอกาสลองขับนั้น เราจะมารีวิวกันอีกทีหนึ่งว่าการขับขี่จริง กับสมรรถนะ 1.5 ลิตรไฮบริดนั้นเป็นอย่างไร และรวมไปถึง One Tank Challenge ที่ผมเชื่อว่าหลายคนอยากจะรู้ว่า 1 ถังจะสามารถวิ่งได้ไกลแค่ไหน และอัตราการกินน้ำมัน ในการใช้งานจริงนั้นจะตกอยู่ที่กิโลเมตรละเท่าไหร่ อันนี้รอวันที่ทาง Toyota ปล่อยให้ทาง Carsideteam ได้ทดลองขับอย่างเต็ม steam ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับพวกเราด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่กับการพรีวิวรถในคันต่อไปครับ